ค่ะให้เด็กๆเนาะหยิบหนังสือเล่ม A ขึ้นมาค่ะแบบฝึกหัดเล่ม A หรือว่าเลี่ยนสี A ขึ้นมาเนาะ แล้วเปิดไปที่หน้านี้เลยหน้า13 13แปลว่า13ใช่ไหมคะเราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดบทที่3กันตีซันเคอ นะคะ เราจะทำข้อที่1ข้อที่1เขาบอกว่าเสียอี้เสียเสียอี้เสีย คัดลายมือนะคะ คัดลายมือเนาะ เรามาดูคำศัพท์กันก่อนดีกว่านะคะคำศัพท์ตรงนี้เนาะ คำที่1日แปลว่าดวงอาทิตย์เย่ ดวงจันทร์ ชานภูเขา สือหิน เถียนทุ่งนา ถูดิน ให้เด็กๆนะคะคัดลายมือให้ถูกต้องและสวยงามนะคะ คัดให้ถูกต้องก็คือ ต้อง เขียนลำดับขีดให้ถูกต้องนะคะว่าขีดไหนมาก่อนอย่างเช่น 日ดวงอาทิตย์ชูเฮิงเจอโกเฮิงเฮิง ให้ ดูใน จงหวนชูนะคะ ต่อไปเมื่อทำเสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไป หน้าที่14เนาะ14 14ดูข้อที่2เลย ข้อที่2ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า ป่าเสี่ยเลี่ยจือ ตี้ ไม่ใช่สิป่าเสี่ยเลี่ยจือเตอตี้เออหัวถูเฮย ให้เราระบายสีดำลงในขีดที่ แปลว่าอะไร2ของตัวอักษรระบายสีดำลงในขีดที่2ของตัวอักษร เรามาดูกันสิคำแรก คำว่ายืดดวงอาทิตย์ เราต้องลองแยกขีดเขียนดูก่อนใช่ไหมคะ ขีดที่1ชู ขีดที่2ชูเหิงเจ๋อ ขีดที่3เหิง และขีดที่4เหิง เราลองมานับกันดูค่ะ อี เออ ขีดที่2ของ 日ดวงอาทิตย์ก็คือเหิงเจ๋อโกแล้วก็ระบายลงไป ต่อไปเราซื้อจะลองทำให้ดูอีกหนึ่งข้อเนาะ ต่อไปคำว่าเย่แปลว่าดวงจันทร์นะคะ ขีดที่1ของเขาคือเพีย เหิงเจ๋อโก อีเออขีดที่2ของเขาก็ระบายลงไป แบบนี้ ต่อไปอีก2ข้อเด็กๆทำให้เราซื้อหน่อยนะ ทำด้วยตัวเองนะคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจ ลองดูในหนังสือก่อนได้นะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3นี้นะ เขาบอกว่าให้เรานับขีดของตัวอักษรแล้วเขียนคำตอบให้ถูกต้อง ข้อที่1เขาให้คำว่า日ดวงอาทิตย์มาใช่ไหม เราก็ลองเลย日ดวงอาทิตย์มีกี่ขีด เรานับสิ อี เดี๋ยวนะ อี เออ 三四 日ดวงอาทิตย์มีทั้งหมด4ขีด แล้วก็เขียนลงไป4ต่อไปเขาถามว่าตี้เออหัวซื่อขีดที่2ขีดที่2ของฤดวงอาทิตย์คืออะไรนะ เราลองมานับกันอีกรอบนะคะ อี เออ คือเหิงเจ๋อโก เหิงเจ๋อโก ต่อไปเย่ดวงจันทร์เย่ดวงจันทร์มีทั้งหมดกี่ขีด อีกเย่อีกงโยจุดจุดจุดหัวเย่ดวงจันทร์มีทั้งหมดจุดจุดจุดขีดเราลองมานับพร้อมกันนะคะ นับพร้อมกันเนาะอีเออ三四มีทั้งหมด4ขีด月一共有四画月ดวงจันทร์มีทั้งหมด4ขีด ต่อไปเขาถามว่าอะไรเนี่ยตี้อีหัวชื่ออีแปลว่าอะไรคะ แปลว่า1ขีดที่1คือง่ายๆเลย ขีดที่1คือเพีย แล้วก็เขียนเพียลงไป ต่อไปข้อ2และข้อ3นะคะ ให้เด็กๆทำด้วยตัวเองเนาะ เด็กๆทำ2ข้อนี้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปอันนี้เลย เขาบอกว่าเจ้าลี่จือขั้นถูเสียจื่อ เขาบอกว่าให้เราดูที่รูปภาพนะคะ แล้วเขียนคำตอบให้ถูกต้องเนาะ เรามาดูข้อนี้กัน ข้อนี้เป็นรูปอะไร ดวงอาทิตย์ เขาก็เขียนไปแล้วให้เราแล้วนะคะว่า日ดวงอาทิตย์ เรามาดูข้อนี้ เขามีจิ๋วเก้ามาให้ กับสือ10มาให้ แต่ว่าเขาเป็นรูปปฏิทิน เราชื่อจะบอกนักเรียนอีกอย่างนะคะ 日แปลได้สองอย่าง 日แปลว่า ดวงอาทิตย์ แล้วก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งแปลว่า วัน ส่วนเย่แปลว่าดวงจันทร์ใช่ไหมที่เราเรียน ดวงจันทร์ แปลได้อีกอย่างหนึ่งคือ เดือน อย่างเช่นวันนี้ วันที่เท่าไหร่คะ 24 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 24 เราก็เขียนว่า24夜 เอ้ย พูดผิดค่ะ24日วันที่ 24 เดือนอะไร เดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ เดือนที่ 8 ใช่ไหม8月ในประเทศจีนนะคะ จะเอาเดือนขึ้นก่อนวันเนาะ เด็กๆดู เขาบอกว่า ถ้าเขาบอกว่าเดือน 9 วันที่ 10 เขาจะต้องเขียนอะไรลงไป เขาจะต้องเขียนว่า ไม่ใช่สิ เราจะต้องเขียนว่า จิว จิวอะไรคะ จิวเย่十日วันที่ อันนี้ก็จะแปลว่าวันที่ 10 เดือน 9 ต่อไปนะคะ อันนี้ให้เด็กๆทำเอง ข้อนี้ให้เด็กๆทำเองเนาะ เรามาดูข้างล่างค่ะ ค่ะเรามาดูข้างล่างตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ口五口人日八日月九月木耳木日日月木耳木ค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ15 15เนาะเขาบอกว่าให้เราดูรูปภาพและโยงเส้นให้ถูกต้อง ข้อนี้เราซื้อไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าเขามีตัวอย่างมาให้แล้วเนาะ ให้เด็กๆทำด้วยตัวเองนะคะ